นี่เลี้ยวไปเลยเลี้ยวไปเลย เดี๋ยวเข้ามานี่เดี๋ยวมานี่มานี่ เขาไปจอดเราเลี้ยวเข้าไปครับเนี่ย ออกวงมาเนี่ยตีวงตามตูดมาเลย ครับ มานี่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 บอกเขา เข้ามาเลยเข้ามาเลย
อาจารย์ครับเดินหน้าทางนี้ได้คันครับ
แล้วออกไม่ได้ดิ รถบัสมันมาเยอะออกไม่ได้ดิ
ไม่เดี๋ยวก็เวลาค่อยๆถอยกลับมา
บอกเขาบอกเขาบอกเขาต้องให้เขาเข้ามาเลย
ครับก็ขอโมทนาแก่บรรดาพ่อพี่น้องนะครับที่ได้ไปแสวงบุญทุกท่านนะครับ ขอโมทนาในส่วนบุญบุญกุศลนะครับ
ฮะ ใช่
ขอ ขอโมทนาทุกท่านนะครับ
เขาตรวจสี่ทุ่ม
ถ้าเดินทางมาถึงแล้วขอโมทนาทุกท่านเลยนะครับที่ได้เดินทางมาถึงแล้วหลังจากที่ได้ไปแสวงบุญ เป็นจำนวนแปดพันรถบัสด้วยกันฉะนั้นก็ขอโมทนา แก่บรรดาพ่อพี่น้องนะครับขอให้ บุญกุศลได้จงปกป้องคุ้มครองให้แก่บรรดาพ่อพี่น้องที่ได้ไปแสวงบุญนะครับที่จง ดลบันดาลให้บุญ จงรักษานะครับเทวดาจงคุ้มครองแก่บรรดาพ่อพี่น้องทุกท่านนะครับขอให้มีโชคมีชัยนะครับขอให้ปรารถนาสิ่งประการใดก็แล้วแต่ ขอให้บุญจงปกป้องทุกท่านนะครับขอให้ จงปกป้องเทวดาจงคุ้มครองทุกท่านเลยนะครับที่ได้เดินทางนะครับในวันนี้ ตอนนี้ก็บรรดาพ่อพี่น้องก็ได้ทยอยเข้ามานะครับก็ ครับคันที่สามเข้ามาแล้วครับคันที่สาม คันที่สามเข้ามาก็ยังไม่อยู่ก็ครบคันด้วยกันแล้วก็ ไม่ทราบว่าเข้าได้หรือเปล่าเนื่องจากว่าสถานที่วัดก็คับแคบไม่ค่อยทางกันฉะนั้นก็ บรรดาพ่อพี่น้องก็เจ้าของรถท่านใดก็ช่วยขยับรถออกนิดก็ดีนะครับ ครับตอนนี้ก็จะมีบรรดาพระพี่น้องก็รู้สึกว่าจะสนใจภาพแต่ละภาพก็ได้เลยนะครับเนื่องจากว่า ภาพแรกก็เริ่มตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้ากว่าจะอัญเชิญไปถึงวัดของบึงวรสิทธิ์ของเราได้ก็จะเป็นเวลามืดค่ำพอดีฉะนั้นก็ แต่ละภาพแต่ละตอนก็ต้องใช้เวลาเป็นวันๆเลยทีเดียว กว่าจะอัญเชิญไปถึงวัดบึงวรสิทธิ์ของเราก็ได้ก็ต้องใช้เวลาเป็นวันๆฉะนั้นก็ไปเชิญได้ เนื่องจากว่าการที่จะน้อมนำมาก็แต่ แต่ละขั้นแต่ละตอนก็ต้องใช้เวลาทีเดียวฉะนั้นก็ไปเชิญชมได้นะครับ สำหรับภาพถ่ายที่ติดไว้ที่ด้านกระดานด้านนอกของเส้นมือก็ไปเชิญ ชมได้ ครับกลับมาแล้วนะครับสำหรับผู้ที่ไปแสวงบุญนะครับก็ได้เริ่มกลับมาแล้วฉะนั้นก็ขอโมทนาแผ่บรรดาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับที่ ได้ไปแสวงบุญตาม แถวหลวงพ่อจรัญก็ดีนะครับที่สิงห์บุรีนะครับก็ได้เดินทางมาถึงวัดบึงวรสิทธิ์ของเรา ด้วยสวัสดิภาพกันทุกท่านเลยนะครับและได้เดินทางถึงสถานที่ วัดบึงวรสิทธิ์ของเราด้วยสวัสดิภาพกันทุกท่านนะครับขอให้เทพบุญจงรักษาเทวดาจงคุ้มครองเทวดาพระแม่น้องนะครับจง แคล้วคลาดจากภัยอันตรายและประสบแต่ความสุขความเจริญทางด้านของบุญจงปรากฏกันทุกท่านเลยนะครับขอโมทนาและขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับรถเล็กนะครับรถขาวที่เหลือนิดนึงนะครับ ก็รถแต่ละคันก็จะมีรถบรรดาพ่อพี่น้องที่ได้ไปแสวงบุญทั้งสิ้นที่จอดอยู่บริเวณด้านลานวัดบึง ก็